เรามาเชียร์เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ตาย และแล้ว เราก็มาพบกับช่วงไปฆ่าตัวตายกันเถอะขอเสียงปรบมือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดันแลบชั้น3เปิดใหม่ล่าสุดเราจะไปล่าสัตว์กันในนั้นมันไม่มีสัตว์เนี่ยมันมีแต่โคลนนิ่งของคน <laughs> อะไรเนี่ยรู้สึกจะเป็นตัวร้ายนะครับก็อันดับแรกเพื่อนๆว้ามาที่ นึกไม่ออกได้ไงนะ ที่ไลท์เฮาเซนนะครับแล้วก็ จริงๆก็คือนั่งวาร์ปจากจูโน่มาเรือเหาะตีลังกานะครับก็3ตลบเราก็มาถึงที่นี่แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ไปซื้อวาร์ปได้เนาะโอเคไหม มาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่แห่งนี้นั้นมันจะโหดร้ายกันสักแค่ไหนกันเชียว ก่อนอื่นก็ ถ้าใครมีคนขอวาร์ปนะครับเดี๋ยวก่อนเขาน่าจะขอวาร์ปเมืองอ๋ออะไรก็ได้เหรอ ก็เมืองอื่นแล้วกัน <laughs> มีแต่ เอามอลูนโอเค ไปมอลูนอ่ะวาร์ปมอลูนให้ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เข้าวาร์ปเหรอ <laughs> หรือยังไม่เข้า หลุดไปแล้วมั้งไปเดี๋ยวเราไปเริ่มมันครับจากคาฟ้าที่เมือง ไลท์เฮาเซนนะเราเดินออกไปทางขวาถ้าใครยังไม่เคยทำ quest นะครับเราสามารถจะไปตีแลบชั้น2ได้แล้วก็ชั้น3น่าจะไม่ไหว หรือเพื่อนๆคนไหนไหวก็ไปนะครับใครมีปาร์ตี้ใหญ่ๆมีไบโออะไรเงี้ยก็ไปได้เนาะ เฮ้ยมาทางนี้มันเนี่ยขึ้นไปอีก แล้วก็ทำ quest บัตรผ่านแล้วก็ทำ quest ลงดันไบโอแลบนะครับสามารถที่จะย้อนไปดูคลิปผมได้นะโอเค ทำไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับอันนี้ผมถ้าใครไม่มีบัตรผ่านถ้าไม่อยากทำก็มาซื้อตรงนี้ได้นะแต่ผมว่าทำแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเอามาปะเนี่ยเอามานะเอามามีตายอ่ะมีตายผมบอกเลย โอเคไปครับ ไปกันไปกัน ลงแลบลงแลบลงแลบ ตั้งไหนวะ โอเค เฮ้ยนี่แหละถูกแล้วปึ๊บ ไปเข้าไปครับปึ๊บ ไปกันเลย เดี๋ยวรอพีทด้วยรอพีทด้วย ถ้าไม่มีปาร์ตี้ ก็ตาย <laughs> แน่นอนนะครับดูจากสภาพการแล้วน่าจะไม่รอด โอเคเราจะเอาพีทไปไหมหรือไม่ต้องเอาไปดี เพราะว่ามันน่าจะตายนะพีทน่าจะตาย มาเดี๋ยวเราเดินไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อไม่เสียนาฬิกาเราจะต้องกดบัฟก่อนแล้วกันเพราะว่า เราจะไปตีไข่อะตีไข่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บอยู่ตรงกลางนะครับว้าไปตรงกลางเลยนะครับ ไปเลยไปเลยตรงกลาง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะ แต่ตรงกลางก่อนเฮ้ยเปิดเอฟเฟกต์ก่อน โอเค ไปเลยครับเข้าไปเลยตุ้ม ฮ่าฮ่าฮ่า เว้ยคนเพียบคนเพียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ตายตายตายบอกเลยมีตายมีตาย ไปเลยไปไปเลยใครไปก็ไป <laughs> เอาแล้วโอ้โหเชนเว้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่นะครับไบโอได้แจ้งเกิดอย่างจริงแท้แน่นอนนะครับแล้วก็แอสโซเดสก็น่าจะแจ้งเกิดนะครับแล้วก็รอเรืออีกแล้วก็คูเซเดอร์แบบ ปาโลอ่ะ นะแจ้งเกิดเดี๋ยวเราแอบไปดูแอบดูแอบไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอบดูพี่ก่อน เราจะเดินตามพี่คนนี้ไปนะครับ พี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ตาย อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าตายดิผมเสียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปแอบอยู่ตรงไหนดิเราจะต้องไปแอบเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระดับเราแล้วล่ะก็ วิ่งแบบ ตีโบสักหน่อยโบสักหน่อยมั้งนี่เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเฮ้ย มันต้องมีปาร์ตี้นะผมว่า แล้วก็ไปขอเขาไปกราบขอเขาว่าขอยืนดูดหน่อย <laughs> เพราะว่าดูท่าเราจะไม่รอดนะครับเนี่ย ก็ มาลดเลเวลเนี่ยดูไบโอนะครับไบโอนี่ไบโอนะครับ เราจะดูไบโอนะครับ ไบโอน่าจะแจ้งเกิดกันเลยทีเดียวนะ อ๋อปาร์ตี้เขาจะเซตอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาจะเซตให้ ไบโอเนี่ยเดินตีเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แนบนิดชิดใกล้กันเลยทีเดียวนะ ก็ เราก็มาแอบยืนนะครับนี่เป็นไงล่ะ ยืนเหมือนมันปาร์ตี้นะแต่จริงๆเปล่า นี่เขาจะให้ไบโอปานะครับ ไบโอนี่คือแจ้งเกิดแบบ สุดๆนะครับชั้นนี้เนี่ย มันมี quest ด้วยนะก็ต้องทำปาร์ตี้ถ้าเป็น quest ก็น่าจะโอเคนะคือเรามาดูลาดเรานะไม่มีอะไรเลย นี่เห็นไหม ก็ต้องเป็นปาโล่นะอันนี้ปาโล่นะ ปาโล่ก็น่าจะใช้ได้นะครับ โอ้โห ตาย เรามีไบโอนะครับ ไบโอนะถ้าจัดหน่อยก็ ตีวิงก็พออาจจะพอไหวนะพอไหว แต่ถ้าเป็นปาร์ตี้เขาก็จะได้เปรียบนะ โอ้โหของจัดเต็มมากครับ คือมานี่ต้องของเต็มเต็มมั้งเนี่ยโอ้โหโอ้โห อะไรนะครับเนี่ย ดูแต่ละคนนะครับของแบบ ของเหมือนมากิวออะไร เฮ้ยโหดมากอะ ของแต่ละคนนะครับดูจากการแต่งตัวแล้วแล้วก็ เราเนี่ยไม่ใช่แค่ชิดซ้ายนะครับเราอาจจะเป็นผุยผงกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับเฮ้ยเดี๋ยว มันหมั่นไส้มันตีสักดอกตีสักดอก ไม่รู้จักซะแล้วว่าเราเป็นใครน่ะแอบยืนก่อนนี่เป็นไงล่ะ แล้วแอบยืนปาร์ตี้นี้เราจะได้ดูว่าเราเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะตีเลยนี่ตีไปเลย ผมว่าไม่รอดแล้ว ก่อนอื่นนะอันดับแรกนะครับ วิ่งกลับก่อน เดี๋ยวนะมันไม่เราไม่น่าจะตีไหวดูโอ้โหวิสาเยอะมากเลยนะ เจอวิสาเนี่ยก็คือตายอะผมว่า ไหนจะจูไหนจะ แช่แข็งอะไรโอ้ ตายแน่เลย โอ้ชุบกันเป็นว่าเล่นเลยนะคือคนที่มาทำ quest นี่คือคนที่แบบเข้าใจไหม เข้าใจนะเข้าใจ <laughs> ผมไม่เข้าใจอ่ะ ไปดีกว่าน่าจะไม่ไหวนะครับดูจาก แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปแอบ ยืนแนบชิดใกล้อีกครั้งหนึ่ง ในปาร์ตี้อื่นๆนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะ เดี๋ยวเราจะดูไงว่าไบโอเขาเล่นกันยังไงนะครับ โอ้โห เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยโอ้โหดูพี่เขาเว้ยเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะดูจากชุดแต่งตัวของแต่ละคนแล้วเรานั้น คือใคร ไม่รู้สึก เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาพี่เขาเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ยโหดมากเลยอะ ดูแต่ละคนนี่ขนาดมีของแบบจัดเต็มมากเลยนะดูแต่ละคนนะครับนี่ โอ้โห โอ้โหยังตายโอ้โห เรามาเชียร์ไง เรามาเชียร์นักกีฬาชาชาชา อ้าว <laughs> เรามาเชียร์เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ ตาย ตาย ไอ้ยะตายกันเป็นแถวเลยครับผม เดี๋ยวนะ <laughs> เราชุบดีไหมเราชุบพีทเราชุบพีทให้แล้วกัน มาเราชุบพีทให้เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตายตายตายอย่าเพิ่งเราจะชุบพีทให้นายเองนี่ เราชุบพีทเราเป็นคนดีเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แต่ว่าเราจะตายแทน ตายจริง เฮ้ยเธอ ตายรอบ เราอุตส่าห์ชุบเธอน่ะทำไมเธอตายล่ะ ขอบคุณครับ ก็เอาเป็นว่านี่คือรายงานข่าวด่วนข่าวสดนะครับจาก BioLab ชั้น 3 3 3 3 ก็แน่นอนครับว่าทุกคนก็จะตายเป็นเบื่อ ก็ Bio นะครับจะแจ้งเกิดอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน อ่ะเราพิมพ์นะเราแบบสู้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 เย่สู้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 เอ้า เชียร์เราเชียร์ <laughs> สู้สู้ เรากองเชียร์ไง นะไปดีกว่านะครับ กองเชียร์ก็ตาย ตายกันหมด โหดจริงโหดจริงไปดีกว่า เอาเป็นว่าขอจบรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ใครจะมาก็มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อไม่มาเด้อ กลับดีกว่า